สวัสดีท่านผู้ชม ท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ช่องไดโนอิอิ Master TV ครับ วันนี้ผมก็จะมา cast map นี้แล้วครับผมพอดีวันนี้จะมาเล่นเป็น บาบิโอนิกนะครับผม ซึ่งผมอ่านไม่ออกนะเขียนไว้นี่ โอเค ผมก็เคยเล่นไปแล้วนะแต่ถามว่าทำไมผมจึงไม่สอนวิธีการเล่นแบบนี้ไง มันยังไม่ถึงห้าอะไรไงผมบอกว่าห้าอะไรนะครับผม แต่ว่ามันยังสี่ไลอยู่ งั้นผมก็ยังไม่แคร์นะยังไม่สอนนะครับผม โชคดีที่ผม คือผมเนี่ย เล่นเป็นอันโลนะแล้วก็ เออรอไปเรื่อยๆแล้วก็เอาตัวนี้นะครับผม บาบิโอนิกหรือว่าซาโคก็ไม่รู้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ซาโคดิบาบิโอนิกหรือว่าซูโคมิมัส ก็คือบาบิโอนิกนะครับผม รู้สึกโคมิมัสวะเดี๋ยวผมคิดก่อน น่าจะเป็น ไม่รู้แต่ผมขอเรียกว่าบาบิโอนิกแล้วกันนะ ซึ่งคลิปที่แล้วผมเล่นเป็นอันโลซอสนะครับผม แล้วผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆจนได้จะเอามาซื้อบาบิโอนิก ผมเล่นเป็นตัวนี้ผมไม่ค่อยโดนฆ่าเลยเพราะว่า มันหน้าเหมือนสไปโนไง คือผมเจอสไปโนผมเล่นอยู่แล้วผมเจอสไปโนสไปโนไม่ฆ่าผม ปกติผมเจอสไปโนตัวนั้นเขาจะฆ่าผมแต่ว่าครับพอผมเล่นเป็นบาบิโอนิกเขาไม่ฆ่าผม ไม่รู้ทำไม เพราะผมต้องใช้เวลานานนะกว่าจะว่ายน้ำไปถึง ไอตัวนี้ก็ สามารถวิ่งในน้ำได้นะผม เป็นตัวเหมาะสำหรับว่ายน้ำสไปโนก็เหมาะนะ ตัวนี้ก็เหมาะเหมือนกันแต่สไปโนเร็วกว่า โอเค นี่ผมกดวิ่งตั้งแต่แรกดีกว่า จะได้มาแบบเร็วๆ มาแล้ว ซึ่งค่อนข้างเร็วนะในการวิ่งของบาบิโอเนี่ยแต่ว่า อัลโลเร็วกว่า ผมจะพาเจ้าตัวนี้ไป อะไร ถูกแล้วจะพาเจ้าตัวนี้ไป เป็นเมืองของวิ่งนะ พอดีเครื่องผมมีบั๊กนะครับผม ไม่สนใจ คำรามพีที ไม่โตเต็มวัยนะยังเป็นหน้าแบบเด็กอยู่ ก็คือยังคำรามไม่ดัง ต้องรอโตกว่านี้ โตเต็มวัยแล้วนี่ตัวใหญ่มากนะถ้าเป็นตัวหลักราคาหลักพันขึ้นไปเนี่ยถ้าตัวเต็มวัยแล้วจะตัวใหญ่ เดี๋ยว ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะทุกคนพอดี แคสอยู่ในห้องนะนะผม ผม อ่า ตอนนี้ผมวิ่งไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันต้องเดินเพราะว่าตอนนี้ผมอ่อนล้ามาก ผมก็จะวิ่งอยู่ดี เราต้องไปหาซากไดโนเสาร์ครับ เกมนี้คนเล่นน้อยอาจจะเป็นเพราะสองเกมนี้ กัดกันบ่อยเหมือนกันครับ คือมันก็ต้องล่าหาเนาะก็ไม่แปลกที่เขาจะกัดกันบ่อย แต่บางทีก็กัดเพราะความสนุกกันผมไม่รู้ทำไม แต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยกัดหรอก ผมเล่นเพราะความเท่เฉย ตอนแรกผมจะเอาทีแบบ ส่งพวกแกผมเลยไม่เอาแล้วผมกินวิดีโอ ตัวละพันสอง แต่ใครเล่นแบบนี้ก็เข้าใจนะผม ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ มันได้ยินนะ ผมปรับเสียงเพื่อแบบโอ้โห ผมขออนุญาตเดินเข้าไปในนี้ก่อน เดินไม่ได้เออต้องกดวิ่ง ตอนนี้เดินขึ้นมาไม่ได้ผมต้องเดิน แน่นอน จริงด้วย ซากตัวอะไรเนี่ย น่าจะเป็นซากเอ็ม ขอดูมาก เดาได้แน่นอน ซากไดโนโฟ ใครมันฆ่าไดโนโฟตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปนะครับ แป๊บนึง ผมก็ต้องตัด เมื่อกี้น้องผมมันมาโดดนะมาโดดที่นอนผมจะตัดคลิปแล้วมันก็ออกไปเลย น่าจะรู้หน้าที่ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะผม ไม่รู้ทำไมคอ ผมไม่ได้ไม่สบายสบายดีได้เจ็บคอ พอดีแม่ผมเสี่ยงเป็นโควิดฮะ แม่ผมแหละ เสี่ยงเป็นโควิดมากเพราะว่า เพื่อนแม่ผมนะเป็นโควิดแม่ผมเลยเสี่ยงเป็นโควิดนะผมเลย อาการเป็นไงผมไม่รู้ว่าผมติดแม่หรือเปล่า แต่ถ้าผมเป็นโควิดนี่ผมจะแชร์อะไรได้ไม่อยากเป็น ว่าเราว่ายน้ำ ไปล่าไอ้พวกนั้นดีกว่า โห นั่นแบคคิโอนะ ไม่อยากล่าแค่อยากไปดูเฉยๆนั่นแบคคิโอนะ ถ้าวิ่งก่อนจะได้วิ่งเร็ว ก็จะได้ว่ายน้ำเร็วๆไม่ใช่วิ่ง ทำไมมันว่ายน้ำช้าจัง มันว่ายน้ำช้าจัง ตีน มันต้องว่ายน้ำเร็วกว่านี้ ว่ายน้ำโคตรช้าเลย กดวิ่งแล้วเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้เหมาะสำหรับล่าปลานะผมก็เลยทำให้มัน ถ้าเรากดวิ่งในน้ำเนี่ยเราจะสามารถวิ่งได้จริงนะผมแล้วก็เร็วด้วย สไปโนดีกว่าเพราะสไปโนมันเหมาะมากกับ บาริโอมันเหมาะสำหรับกินซากอะไรมากกว่า กินซากที่เขากินแล้วเขาก็เหลือไว้ ผมก็เป็นแบบนั้น ผมไม่เหลือ เห็นไปคิโอครับสองตัว นั่นอาร์เจนติโนหรือเปล่าตัวสีแดงอะ ไม่รู้อะ แต่เราไม่ควรให้น้ำนะ เราจะไปด้านหน้าไปหาเขา อะไรอยู่ในน้ำอะ ซาโคเหรอ ซาโคตัวมันเกิดแรกๆมันก็จะตัวเล็กนะ แล้วก็กากด้วย แต่ถ้าทุกคนเล่นแบบนี้แล้วเจอซาโคตัวเล็กๆอย่าห้าวนะครับผมถ้ามันตัวใหญ่แล้วมันฆ่าเราได้เลยนะครับ ตัวใหญ่แล้ว damage ทีร้อยอ่ะเออ โคตรโหดแต่ว่าถ้ามันยังเล็กๆมันก็จะแต่ในน้ำอ่ะถ้าโตแล้วก็จะห้าวหน่อยซาโค แนะนำว่าผู้เล่นใหม่อย่าเพิ่งไปห้าวกับซาโค แม่มันโตมันกลับมาล้างแค้นเราแน่ นั่นไงครับ นี่เป็นตัวเล็กนะเพิ่ง ก็อย่าไปห้าวเหมือนกันนะ ถึงเราจะฆ่าไม่ได้เดี๋ยวมัน มันมันโตแล้วมันก็โหดอ่ะเออ เลือดเยอะนะเนี่ยตัวเล็กอ่ะ จะเป็นยังไง โอเคทำไมบนบกวิ่งได้แต่ในน้ำวิ่งไม่ได้ ผมเห็นตัวอะไรน่ะเฮ้ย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 เจนเจนเจนใจเกนโนทุกคนโอ้โห เฮ้ยใจเย็นใจเกนโน อะโคแคนโตหรือเปล่า น่าจะอะโคแคนโตเฮ้ยใจเย็นโอ้ โห เป็นไรเนี่ย ผมไม่ชอบเลยทุกคนผมผมกำลังจะโตเต็มวัยอยู่แล้ว มันมาฆ่าผม ผมผมกลับมาเป็นตัวเล็กเลยโอ้ หัวร้อน ผมเป็นบ่อยมากครับผมกำลังจะโตเต็มวัยแล้วแต่ก็มีคนมาฆ่าโคตรหัวร้อนเลยเพราะถ้าโตเต็มวัยแล้วมันเท่มากนะ มันจะตัวใหญ่นะมันจะเท่มากๆเลย มันตัวประมาณต้นไม้อันเล็กๆเลยเออมันเท่มาก ผมชอบเลย มันจะโตแล้วมาฆ่า ตอนเล็กๆไม่ยอมฆ่ารอโตก่อนมันจะฆ่า ไม่รู้ทำไม อะไรของมัน แต่บาบิโอนิกเนี่ยก็วิ่งเร็วนะผมแต่ว่าวิ่งช้านะ วิ่งช้านะผมแต่ว่าผมบอกว่าวิ่งเร็วนะ มันก็เร็วอยู่นะแต่ว่ามันวิ่งช้ากว่าอโลเยอะมากอโลนี่วิ่งแป๊บเดียวถึงแล้ว อโลนี่วิ่งนานจัดนะอย่างกับเดิน คือมันวิ่งเหมือนกระโดดเลย ผมคำรามขู่มันก่อน นี่ผมกลับมาเป็นเสียงเล็กอีกแล้วตู รอก่อนเถอะเจเกโน รอฉันได้สไปโนก่อน ฉันจะฆ่าแกแน่นอน เอ้ยอะโคเคนโตนี่หว่า รอก่อนนะ ฆ่าผม ผมกะว่าผมได้ตัวนี้แล้วผมก็จะเอาสไปโน เพราะว่าถ้าได้ตัวนี้แล้วผมอาจจะเอาสไปโนได้ แต่ไม่รู้จะเอาตัวไหน แต่ว่าจะเอาสไปโน ทีเล็กก็ดีนะทีเล็ก แล้วสไปโนมันถูกกว่าทีเล็กมันกัดแรงมากแต่สไปโนเลือดเยอะมาก ไม่รู้เหมือนกัน เพราะผมเอาทีเล็กดีกว่าเพราะคนเล่นน้อยมากเลยครับทีเล็กไม่รู้ทำไม เพราะมันแพงไง ผมต้องเติมแล้วล่ะ เอ้ยแต่ตังค์นี่ ยังไงแม่ผมก็ไม่เติม ต้องแอบเติม แน่นอน เติมแล้วก็ค่อยเติมซื้อไปเอ้ยไม่ไม่ใช่ดิต้องเติมซื้อเหรียญนะแล้วก็มาซื้อสกิล ขายได้กี่เดือนนะคลิปต้องยาวมากนะ นั่นไง เจออยู่ตรงนี้ไม่มีไปคิวอ่ะ ไม่ใช่ตรงนี้แน่นอน ผมว่ายน้ำเร็วจังมันว่ายน้ำตามผมทันได้ไงเนี่ยมันตัวยาว นั่นไงผมเจอแล้วใช่เลย เพราะผมเดินดีกว่าทุกคนเพราะว่าผมเก็บแรงว่ายน้ำไว้ในน้ำดีกว่าเพราะในน้ำมันช้าจัดเราต้องเก็บ แรงวิ่งไว้ในน้ำ โอเคค่อนข้างช้ามากๆ เดี๋ยวใกล้ถึงเดี๋ยวค่อยกด โอเคกดเลย โอเคกดวิ่งที โอเคกดต่อ อุ้ยเราเราโตอีกขั้นหนึ่งทุกคนลองฟังเสียงราม เริ่มดังแล้วแต่ก็ยังเบาอยู่ดี บาร์บิโอนิกนี่เป็นตัวที่โตยากมากๆนะครับ บาร์บิโอนิกเป็นตัวที่โตโคตรยากเลย เห็นไหมทุกคน มันว่ายน้ำเร็วถ้าเรากดวิ่ง กดวิ่งในน้ำมันจะว่ายน้ำเร็วนะครับ ถ้าใครเล่นเป็นบาร์บิโอนิกผมแนะนำให้กดวิ่งในน้ำนะเพราะคุณตัวอะไรก็ได้นะ แต่ถ้าหนีสไปโนคุณไม่ต้องกดครับคุณรอคุณรอชะตาตายได้เลยเพราะว่าสไปโนว่ายน้ำโคตรเร็วขนาดไม่กดวิ่งยังเร็วเลยคิดดู เนี่ยผมเคยโดนผมไม่เคยโดนสไปโนฆ่าครับแต่ว่าเคยโดนกัดอยู่ ว่าผมกินซาก ผมกินซากสเตโกอยู่ดีๆก็มีสไปโนมา กัดผมมันไม่ให้ผมกินด้วย แล้วสักพักผมก็หนีนะแล้วมันก็มาหาผมชวนผมมากินไม่รู้ทำไม แรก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 ๆยังไล่อยู่เลย กำลังกินซากนะผมไม่อยากเชื่อเลยสไปโนตัวนี้ ไล่ล่าต้องมากินซาก ผมเนี่ยเหมาะกินซากมากเพราะว่าผมไม่ค่อยโหด เขาบอกว่าไอ้ซูโคเนี่ยควรล่า เอ่อซาโคตอนไอ้บาบิโอเนี่ยควรล่าซาโคซูคัสตอนยังเด็กๆนะ ซึ่งผมก็ไม่ผมไม่เคยล่าเลยซาโคอะ ซาโคมันตัวเล็กอะมันไม่อิ่ม กินซากกันเลยดีกว่า อะไรด้านหน้านั้นจะ น่าจะเป็นอะโคเคนโตที่ฆ่า มันวิ่งมาขนาดนั้นใช่แล้วล่ะ ผมว่ามันวิ่งมาขนาดนั้นไม่ใช่แล้วแหละทุกคน ดูดูมันวิ่ง โอ้ โหผมลงน้ำดีกว่าหนีดีกว่าทุกคน มันวิ่งมาขนาดนี้ ไม่ใช่ตัวนั้นก็ก็บ้าแล้วล่ะโอ้โหใช่จริงด้วยเออ ว่ายน้ำกวนตีนมันก่อนดีกว่านะเราว่ายน้ำเร็วกว่า โอ้โหคำรามก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า หัวเราะ มันกำลังจะฆ่า อุ้ยมันมันมาแล้วทุกคน อุ้ยผมกลัวตายว่ะ ผมว่ายน้ำเร็วกว่ามันก็จริงอุ้ยเริ่มโตแล้วเมื่อกี้โต ว้าว ว้าว เฮ้ย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปเริ่มจะยาวเกินไปแล้วบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวผมจะมากลับมาแคสเจ้าบาบิโอนิกตัวนี้ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วผมจะมาแคสการล่าเลยไอ้คำรามเลยเฮ้ยจะปิดคลิปโอเคบ๊ายบาย